รู้หรือไม่ยอดกระเจี๊ยบแดงมีประโยชน์สุดๆนะคะ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบก่อนจะไปฟังอย่าลืมติดตามพี่มดด้วยนะคะ ใครที่ชอบกินนะคะ รู้ไหมว่าผักบ้านๆนะคะ อย่างยอดกระเจี๊ยบแดงนะคะ มีประโยชน์มากกว่าที่คิดข้อหนึ่งนะคะ ช่วยในเรื่องความดันได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยขยายหลอดเลือดบำรุงหัวใจนะคะ ข้อสองช่วยขับปัสสาวะแล้วก็นะคะ ใครที่รู้สึกนะคะ ตัวบวมต้องลองกินยอดกระเจี๊ยบแดงนะคะสามนะคะ ช่วยล้างพิษในตับดีต่อนะคะ คนที่ชอบกินของมันๆบ่อยๆนะคะ ข้อสี่นะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน เพราะว่ามีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยให้ผิวของเราใสด้วยนะคะห้านะคะ มีไฟเบอร์ช่วยระบบขับถ่าย เป็นตัวช่วยแบบธรรมชาตินะคะ ของดีบ้านๆแต่ประโยชน์ล้นจานสุขภาพดีต้องเริ่มจากผักในในจานของเรานะคะ เริ่มได้เลยตอนนี้นะคะ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กด repost กดแชร์ให้พี่มดด้วยค่ะ